สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนลนะจ๊ะทุกคนจะเป็นอย่างเวลาว่าพี่เป้ชาแนลก็เห็นมีเสียงสองเสียงสามวะ สวัสดีค่ะต้อนรับทุกทุกท่านนะคะวันนี้สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันศุกร์ ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดสิ่งใดทำสิ่งใดวันศุกร์นี้ขอให้สุขสมหวัง สุขกายสุขใจยิ้มเข้าไว้ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์หรือจะเจอสถานการณ์แบบไหน ยิ้มเข้าไว้จ้ะพี่น้องจ๋า มามามายับเข้ามาแม่นไผเห็นหน้าพี่เป้บ่มีหยังนอกจากตัวเลขงามๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเมื่อนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็มีทั้งลาวพัฒนาพี่เป้จะมาจับมัดรวมมัดใส่กันแข็งแข็งแน่นแน่น เน้นย้ำว่า ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อแบ่งปันแนวทางนะจ๊ะทุกคนจ๋าพร้อมกับคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่าฮานอยคุณชอบเลขไหนลาวพัฒนา มักเลขหยังแบบนี้นะนะพี่น้องจ๋า คือแบบว่ามาแบ่งปันแนวทางกันเนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คือ เก้าเก้า เก้าเก้า สิงหาเนาะเมื่อวานนี่นะ ฮานอยอู้ย เป็นเพลงคลิปฮานอยอยู่เมื่อวานนี่นะ สิว่าได้หรือว่าสิว่าตุยวะ <laughs> บอกบ่ถือ เน้นสามสี่มันก็ออกสามห้ามันเป็นตาซัง เป็นตาซังขนาดฮานอยเมื่อวานนี่นะเออ ซื้อสามสี่มันก็ออกสามห้า แถมสามห้ายังมีหนามาสองเถื่ออีกพี่น้องเออมาอัน มาฮานอยพิเศษแล้วก็ยังมาฮานอย วี ไอ พี อีกอู้ย เป็นตาสร้างเนาะ <laughs> คือว่าเลยนะคะดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันบางคนเพิ่นก็ลูดเนาะเมื่อวานนี่ลูดตัวเด่นเพิ่นก็ได้เพิ่นก็โซ่เพิ่นก็หมาน แต่มันไผที่เอาแต่ตัวเจาะเมื่อวานนี้ก็ตุยตามตามกันนะคะหนึ่งในนั้นที่ตุยก็คือพี่เป้นี่แหละมาเมื่อนี้ก็สิมีทั้งฮานอยและก็ลาวพัฒนามีทั้งตัวเด่นและตัวรองเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนจ๋า มีทั้งตัวเด่นและตัวรองเหมือนเดิม ซึ่งเมาส์มอยหอยสังนิดนึงนะคะลาวพัฒนาพี่เป้น่ะเขาแบบ เขาสองงวดติดเลยนะ แหละ งวดนี้ มือนี้ ขอให้เฮงอีกเด้อ ฮานอยเอ้ยบอกไม่แม่ลาวพัฒนาน่ะ แปดสอง แปดสองนี่มันออกสามครั้ง แบบออกแบบติดติดติดกันเลยเลขเก่าเลขเดิมเพิ่มเติมคือแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนแค่เลขอีกอย่างนะเปลี่ยนแค่เลขไอ เปลี่ยนแค่เลขบุญแต่เลขล่างนี่อันเดียวกันเลยแปดสองงวดนี้หันไปโบมี หันไปโบมีหยังว่าสิซื้อกะซื้อแปดสองติดไว้เด้อ <laughs> มันก็บ่แน่ได้พี่น้องอย่าว่าแปดสองมันสิไหลไปฮอดไทยนะเออ มาจ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะฮานอยของพี่เป้เราเอาตัวเด่นไปก่อนเลยนะคะตัวเด่นเลยก็เบาๆนะคะ เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้ฮานอยเด่นนะคะฮานอยวันนี้สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นหกวิ่งหกรูดหกเด่นหกวิ่งหกรูดหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดและหกแปด หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดและหกแปดอันนี้คือตัวเด่นของฮานอยวันนี้นะคะทุกคนคะ และสำหรับมีสำหรับตัวรองมีเด่นแล้วก็ต้องมีรอง ตัวรองนะจ๊ะ รองหนึ่งเด่นหกรองหนึ่งเด่นหกรองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดและหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าอันนี้คือตัวเด่นและตัวรองจ้ะ ผ่านไปแล้วสำหรับฮานอยนะจ๊ะทุกคนจ๋าและนาทีต่อไปนี้ก็คือวินาทีแห่งความตื่นเต้นเร้าใจของลาวพัฒนา สาธุเดี๋ยวเด้ออันเขาเอิ้นว่าอย่างนะ จมมนก่อนเออจมมนก่อนจงมาจงมาจงมาลาวพัฒนาจงมาจงมาจงมาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนสาธุ <laughs> เล่นของกันได้เออเขาเอิ้นว่าอย่างไง อาจารย์หญิงเป้ อาจารย์หญิงเป้ดีสิบิบอืม เขาเอิ้นว่าอย่างนะ อันนะลงคาถาลงคาถา เว้านัวๆเว้านัวๆแบบเว้านัวหัวมวนซื่อๆเด้อพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งลาวพัฒนามื้อนี้ขอให้ได้ทุกคนแบบว่า เฮงนะคะชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะทุกคนค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ รูดคือรอดนะคะทุกคนสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดและสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด และสี่เก้า อันนี้คือลาวพัฒนานะคะ รูดคือรอด <laughs> ไม่รู้ล่ะพี่เป้รูดเอาโลดตั้งแต่สี่ศูนย์จนฮอดสี่เก้าผู บถือให้มันลูดไปวะเออถ้าบถ้าแบบว่ารูด รูดขนาดนั่นแหละเขาเรียกว่าสิบเก้าประตู บถูกก็ให้มันลูดไปเออก็ ถ้าบถูกนี่แสดงว่าดวงเฮาแหละพี่น้องดวงเฮานี่แบบอู้ย เนาะหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องจ๋าหมานไผหมานมันขอให้โชคดีนะคะมื้อนี้ ก็สำหรับใครที่รอของ แอดใต้ฟ้านะคะเขาก็จะมาเย็นๆหน่อยเดี๋ยวพี่เป้จะมาปล่อยสายด่วนลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้าให้ ซึ่ง งวดที่ผ่านมา ของพี่เป้และของแอดใต้ฟ้าเลขชนเลขชนกันเลยคือสองก็หลายคนก็ได้แปดสองเนาะ วันนี้ก็ขอให้ขอให้เลขชนขอให้ได้ขอให้โดนเหมือนกันเลยเนาะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนแบบว่ามีโชคยิ้มนะคะทุกคนยิ้มเข้าไว้นี่จ้าทุกคนค่ะมันคือว่าแปดนาทีจะคือวะ <laughs> ถ้าแปดนาทีนี่พี่น้องเอ่ยหรืออีตั้ง ไม่อีเหิงอยู่เออว่าผู้เดียวจักสิว่าอย่างได้บางเทื่อก็ได้ผู้หลังคนก็ถามว่าเจ้าสิว่าอย่างกระดักกระดอกแบบว่า น้ำไหลไฟดับว่าผู้เดียวอืมมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นกฎเนาะมันเป็นกฎของบริษัทนะคะช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปขอให้คุณเฮงปังและก็ตรงๆนะจ๊ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ